สวัสดีค่ะ วันนี้จากข้อมูลหลาย ๆ แหล่งที่เราได้มานะคะ เราจะมาชวนคุยกันเรื่องบทสวดพาหุงค่ะ หรือชื่อเต็ม ๆ ที่หลายคนอาจจะคุ้นคือ พุทธชัยมงคลคาถา เป้าหมายของเราวันนี้ก็คืออยากจะลองทำความเข้าใจบทสวดนี้กันแบบง่าย ๆ นะคะ แต่ว่าก็อยากให้ลงลึกถึงแก่นด้วยว่า เอ๊ะทำไมถึงได้ชื่อว่าเป็นคาถาแห่งชัยชนะของพระพุทธเจ้าคะ
ครับ คือคำว่าพาหุงเนี่ย จริง ๆ มันมาจากคำขึ้นต้นของบทแรกในพุทธชัยมงคลคาถานะครับ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยมีอยู่ 8 บท เนื้อหาก็เป็นการสรรเสริญชัยชนะครั้งสำคัญสำคัญเลย 8 ครั้งของพระพุทธองค์ ที่ท่านทรงใช้หลักธรรม ใช้ความดีงามต่างๆ เอาชนะอุปสรรค ทั้งที่เป็นพวกอำนาจชั่วร้ายอย่างพญามารหรือแม้แต่ความเห็นผิดๆของคนในยุคนั้นนะครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ การที่เราจะเข้าใจความหมายให้ลึกซึ้งเนี่ย การรู้ที่มาที่ไปก็น่าจะช่วยได้เยอะเลยนะคะ เรื่องนี้มีที่มายังไงคะ ใครเป็นคนแต่งอะคะ
ครับ เรื่องคนแต่งนี่ต้องบอกว่าไม่มีหลักฐานที่มันชัดเจนจริง ๆ นะครับ แต่ว่าก็มีความเชื่อกันมาว่าเป็นบทสวดที่แต่งขึ้นเพื่อถวายพระพรชัยมงคลแด่พระมหากษัตริย์ เวลาท่านจะออกศึกสงครามอะไรแบบนี้นะครับ มีเรื่องเล่าด้วยนะครับในเชิงตำนานที่เชื่อมโยงไปถึงสมเด็จพระนเรศวรมหาราช โดยเฉพาะที่มาจากคำบอกเล่าของหลวงพ่อจรัญทิตธรรมโม ที่วัดอัมพวันสิงห์บุรีนะครับ ท่านเป็นผู้นำบทสวดนี้มาเผยแพร่จนคนรู้จักแล้วก็นิยมสวดกันมากๆในปัจจุบันนี้แหละครับอ้อแล้วก็มีเกร็ดทางประวัติศาสตร์นิดหน่อยครับที่น่าสนใจ คือในสมัยรัชกาลที่ 6 นะครับ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ท่านทรงนำบทสวดพาหุงเนี่ยแหละครับ แต่มีการปรับแก้เล็กน้อย เอามาพระราชทานให้ทหารสวดเป็นกำลังใจก่อนจะไปรบในสงครามโลกครั้งที่ 1 และพระองค์ท่านก็ทรงแปลคาถาบทแรกเป็นฉันภาษาไทยด้วยนะครับ เป็นวสันทดิลกฉันท์14 เพราะมากเลยครับ
โห แสดงว่าบทสวดนี้ก็คือเดินทางผ่านเวลามานานมากเลยนะคะ จากบริบทเรื่องศึกสงครามมาสู่เรื่องการปฏิบัติทางจิตวิญญาณในยุคนี้ แล้วชัยชนะทั้ง 8 ประการที่ว่าเป็นหัวใจสำคัญเลยเนี่ย พอจะอธิบายให้เราเข้าใจถึงแก่นแท้ได้ไหมคะว่ามีความหมายลึกซึ้งยังไงบ้างอยากให้ช่วยอธิบายแบบง่าย ๆ แต่ลึกซึ้งนะคะ
ได้ครับ คือชัยชนะทั้ง 8 ครั้งเนี่ย ถ้ามองให้ลึกมันไม่ใช่แค่การเล่าเรื่องเฉยๆนะครับ แต่มันเป็นการแสดงให้เห็นเลยว่า คุณธรรมแต่ละอย่างเนี่ย มันเอาชนะอุปสรรคที่ต่างกันไปได้อย่างไร เป็นการเน้นย้ำถึงพลังของธรรมะนะครับ อย่างเช่น ชัยชนะที่สำคัญมากๆเลยคือ ชนะพญามารที่มาขวางตอนจัดตรัสรู้เนี่ย สิ่งที่พระองค์ใช้คือทานบารมีครับ คือกำลังใจที่เกิดจากการทำความดี การสั่งสมบุญบารมีมานานมากๆ จนมีตำนานพระแม่ธรณีมาเป็นพยานให้นะครับ
อ๋อ ทานบารมี
ใช่ครับ หรืออย่างการชนะอาลวยกายักษ์ที่ดุร้ายมากๆ อันนี้ทรงใช้ขันติ คือความอดทนอดกลั้น ไม่หวั่นไหวต่อคำขู่หรือการคุกคาม
ค่ะ
พลังเย็นๆ ที่ไปสยบความก้าวร้าวได้
เมตตา
ครับผม แล้วก็มีอีกอย่างเช่น การเอาชนะโจรงคุลิมานที่แบบไล่ฆ่าคนเป็นว่าเล่น ตอนนั้นทรงใช้ทั้งอิทธิฤทธิ์เพื่อหยุดเขาก่อน แล้วก็ใช้ธรรมะชี้ทางสว่างให้
ค่ะ
หรือตอนที่โดนใส่ร้ายจากนางจินจมานวิกา พระองค์ก็ใช้ความสงบ ใช้อุเบกขา ไม่ตอบโต้ด้วยความโกรธ คือนิ่งเฉย การเอาชนะนักโต้วาทีเก่งๆ อย่างสัจจะกะนิครนทะ อันนี้ทรงใช้ปัญญาครับ ในการตอบคำถาม ชี้แจงเหตุผลต่างๆ ส่วนการชนะพญานาคชื่อนันโทปนันทะ หรือท้าวภคพงศ์ที่มีฤทธิ์มาก หรือมีความเห็นผิดๆยึดมั่นมากๆเนี่ย ก็ทรงใช้ฤทธิ์เหมือนกัน แต่ผ่านพระสาวกคือพระโมคคัลลานะ แล้วก็ใช้ญาณปัญญา คือความรู้แจ้ง ความเห็นจริงที่เหนือกว่า ไปคลายความยึดมั่นถือมั่นของเขา จะเห็นว่ามันเป็นการใช้คุณธรรมที่แบบหลากหลายมากๆเลยนะครับ เพื่อรับมือกับปัญหาที่ต่างกันไป
โหฟังแล้วเห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยค่ะ คือมันไม่ใช่แค่การสู้รบแบบที่เราคิดกันเนาะ แต่เป็นการเอาชนะกิเลส ความเห็นผิดๆ หรืออุปสรรคทั้งข้างในข้างในด้วยคุณธรรมต่างๆ นานา แล้วพอเราเข้าใจความหมายลึกๆ แบบนี้แล้วเนี่ย การนำไปปฏิบัติคือการสวดใช่ไหมคะ มีวิธีที่แนะนำเป็นพิเศษไหมคะ จากข้อมูลที่เรามี
ครับ วิธีสวดจริง ๆ ก็มีหลายแบบนะครับ แล้วแต่ครูบาอาจารย์ หรือแล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคน แต่แนวทางที่นิยมกันมากๆเลย ตามแบบของหลวงพ่อจรัญวัดอัมพวันเนี่ย ท่านก็จะแนะนำให้เริ่มจากการบูชาพระรัตนตรัยก่อน แล้วก็ตั้งนะโมสามจบ สวดไตรสรณคม ก็คือพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสังฆังนะครับ เป็นการถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง ตามด้วยบทสรรเสริญพระพุทธคุณ พระธรรมคุณ พระสังฆคุณ หรือที่เราคุ้นๆกันว่าบทอิติปิโสนั่นแหละครับ แล้วถึงจะสวดบทพาหุงทั้ง 8 บทจนจบ หลายท่านก็นิยมสวดบทมหาการุณิโกต่อด้วย หรือบางทีก็สวดอิติปิโสเท่าอายุบวกหนึ่งเข้าไปอีก แล้วก็ปิดท้ายด้วยการแผ่เมตตา อันนี้สำคัญมาก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับความสะดวกความตั้งใจของผู้สวดเป็นหลักเลยครับ ไม่มีอะไรตายตัวเป๊ะๆ อ๋อ มีข้อสังเกตเล็กๆนะครับ ในบทสวดแต่ละบทเนี่ย มันจะมีคำลงท้ายว่าเต ที่แปลว่าแก่ท่าน หรือของท่าน กับอีกคำคือเม ที่แปลว่าแก่ข้าพเจ้า หรือของข้าพเจ้า อันนี้ผู้สวดเลือกใช้ได้ตามเจตนาเลยครับ อย่างถ้าเราสวดให้พรคนอื่น หรือสวดถวายเป็นพุทธบูชา ก็อาจจะใช้เต แล้วก็ถ้าดูจากเนื้อหาในบทสวดเอง โดยเฉพาะบทสุดท้ายเลยนะครับ ที่เป็นบทสรุปอานิสงส์เนี่ย เขาเชื่อว่าการสวดเป็นประจำด้วยใจที่เลื่อมใสจริง ๆ เนี่ย จะนำมาซึ่งความเป็นสิริมงคล ช่วยป้องกันภัยอันตรายต่างๆ ได้ทำให้จิตใจเราสงบลงผ่องใสขึ้น เกิดสติเกิดปัญญาได้ง่ายขึ้น มันเหมือนการน้อมนำเอาพลังแห่งชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ทั้ง 8 ครั้งของพระพุทธองค์ ที่เกิดจากคุณธรรมความดีต่างๆนะครับ มาเป็นเครื่องนำทาง มาเป็นเกริกคุ้มครองตัวเราผู้สวด และท้ายที่สุดก็เชื่อว่าจะนำไปสู่ความสุขความเจริญงอกงามในธรรมยิ่งยิ่งขึ้นไปครับ
ค่ะ วันนี้เราคุยกันทำให้เข้าใจเรื่องบทสวดพาหุง หรือว่าพุทธชัยมงคลคาถาได้ลึกซึ้งขึ้นเยอะเลยนะคะ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่แค่บทสวดเพื่อขอพรให้ชนะศัตรูภายนอกอะไรแบบนั้นอย่างเดียว แต่เป็นการที่เราได้ระลึกถึงชัยชนะที่แท้จริงของพระพุทธเจ้า ก็คือการชนะด้วยคุณธรรมทั้ง 8 ประการที่ยิ่งใหญ่มากๆ
ใช่เลยครับ ชัยชนะเหล่านั้นมันสะท้อนให้เห็นจริง ๆ ว่าพลังของทาน ขันติ เมตตาปัญญา ความสงบหรือคุณธรรมอื่น ๆ เนี่ย มันสามารถเอาชนะอุปสรรคความมืดบอดได้ทุกรูปแบบเลย ไม่ว่าจะเป็นภัยจากข้างนอก หรือว่ากิเลสที่มันอยู่ในใจเราเองนี่แหละครับ
อืม จริงด้วยค่ะ ก็น่าคิดต่อยอดไปนะคะว่า ในยุคสมัยปัจจุบันของเราเนี่ยที่มันเต็มไปด้วยความท้าทาย ความซับซ้อนซับซ้อนเยอะแยะไปหมด การที่เราได้กลับมาพิจารณาถึงชัยชนะด้วยธรรมะของพระพุทธองค์ในอดีตเนี่ย มันจะเป็นแรงบันดาลใจให้เรานำเอาหลักธรรม หรือคุณธรรมเหล่านั้นมาปรับใช้เพื่อสร้างชัยชนะในแบบของเราเอง ในการต่อสู้กับปัญหาอุปสรรคต่างๆ ในชีวิตประจำวันของเราได้ยังไงบ้าง อันนี้น่าจะเป็นสิ่งที่แต่ละคนนำกลับไปคิดต่อได้นะคะ